สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการอร่อยสุดขั้วนะคะ รายการอร่อยสุดขั้วของเราเทปนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราไปทานอาหารทะเลนะคะ ร้านแบบหรูๆนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินเส้นกันบ้างค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่ท่าเรือนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่า บริเวณนี้นะคะที่ท่าเรือเนี่ยนะคะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หนึ่งร้านนะคะเพิ่งเปิดมาแค่ 2 เดือนเท่านั้นเองค่ะ แต่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะดิฉันนะคะ ก็เลยตามมาทานกันค่ะ กับรายการอร่อยสุดขั้วของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะดิฉันมาถึงนี่แล้วนะคะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าท่านั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรที่มาที่ไปกับคำว่าก๋วยเตี๋ยวเข้าท่าเป็นอย่างไร แล้วก็อร่อยสักแค่ไหนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราตามไปทานกันค่ะเพราะตอนนี้ดิฉันมาถึงที่ร้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเกริ่นเอาไว้นะคะว่าเรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะวันนี้ค่ะ จากที่ไปทานพวกซีฟู้ดวันนี้ก็มาทานแบบเส้นๆกันบ้างนะคะ แล้วก็ตามมาค่ะว่ามีคนแนะนำมาร้านนี้นะคะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าท่านั่นเองค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่หน้าร้านแล้วก็กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ กับคุณจอยสวัสดีค่ะคุณจอย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่คือเจ้าของร้านของเรานะคะเดี๋ยวบอกชื่อเสียงเรียงนามกับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อจอยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณจอยเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าท่านะคะ
ค่ะ
วันนี้เราตามมากับรายการอร่อยสุดขั้วเพราะมีคนแนะนำมาบอกว่าอร่อยเด็ดนะคะ เดี๋ยวเด็ดยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะที่ร้านของคุณจอยเตรียมเมนูอะไรนะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหมคะเห็นบอกว่ายังมีเมนูอื่นอีกมีอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีที่ผัดขี้เมากุ้งอะค่ะราดข้าวนะคะแล้วก็จะมีตัวผัดเครื่องแกงขมิ้นซึ่งอันนี้เป็นเครื่องแกงที่ว่าตำเองแล้วเป็นสูตรที่ว่าเรียนรู้จากคุณพ่อตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะ ทำเอง อ๋อ เป็นสูตรเด็ดอีกแล้วค่ะวันนี้มาที่นี่นะคะ
ๆใช่ค่ะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีอาหารจานด่วนอาหารจานเดียวนะคะที่ทางร้านเปิดให้บริการค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ รายการอร่อยสุดขั้วของเราเนี่ยคุณจอย เราไปร้านไหนนะคะเราต้องบุกถึงในครัวเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณจอยบอกว่าเอ๊ะยังไงนะคะถ้าไปในครัวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยครัวก็ต้องตรงนี้เลยละกันเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเข้าท่าเราก็ต้องดูสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะคะวันนี้จะสาธิตอะไรคะคุณจอย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะได้ค่ะ อันนี้ขอเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านนะคะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะค่ะเอาเป็นเส้นบะหมี่แล้วกันนะคะแล้วก็มีไข่มะตูมอะค่ะซึ่งเราจะใช้เป็นไข่เป็ด
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไข่ไก่เลยเหรอคะอ๋อ
ไม่ใช่อะค่ะคือมันจะมีความแตกต่างกันนะคะหนึ่งนอกจากขนาดแล้วราคาแล้วสองเวลาต้มออกมาเวลาผ่าเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ไข่เป็ดมันจะมีความแดงมีมันเวลากินอะแล้วแต่มันไม่คาวนะคะมันจะมีความมันหวานอยู่ตรงนั้นจะมีความแตกต่าง
อื มอืมนะคะ ค่ะ อ่าฮะ อ่ะเพิ่งรู้ทีเด็ดอีกนะคะระหว่างไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องชิมกันนะเดี๋ยวมาดูคุณจอยสาธิตให้เราดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเริ่มเลยค่ะคุณจอยคะวันนี้จะทำอะไรนะคะ
เป็นบะหมี่แห้งนะคะต้มยำค่ะ
บะหมี่แห้งต้มยำค่ะโอเคลงมือเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็ต้อง
อย่างแรกต้องล้างแป้งก่อนนะคะ
ค่ะ
เส้นนี้เราจะใช้เส้นสดหมดเลยนะคะเพราะว่าเพื่อรสชาติความอร่อยมันจะต่างกันกับเส้นแห้งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องลวกเส้นก่อนเลยไม่ลวกรวมกับผักเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ลวกรวมอะค่ะเพราะว่าเส้นแต่ละเส้นอะ
อืม จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
มัน ใช่มันจะสุกไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ
เส้นสดนี้เราสั่งมาจากที่ไหนอะคะพวกนี้คะ
คือเราพยายามใช้วัตถุดิบที่ใกล้บ้านให้กับแม่ค้าที่ในตลาดใกล้ๆเนี้ยค่ะเราพยายามเวลาซื้อของเราจะพยายามซื้อกระจายกระจายเพื่อว่าจะได้แบ่งรายได้ให้กับแม่ค้าอันนี้คนอื่นจะไม่ได้คิดขนาดนี้แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ คิดละเอียดเยอะคิดแล้วคิดละเอียดอันนี้เรา
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดแล้วว่าเราซื้ออยู่เจ้าเดียวบางเจ้าเขาก็ไม่ได้เงินเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเหมือนว่าได้แบ่งลูกค้าได้อะไรด้วย
อันนี้เมื่อ ใช่อันนี้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ใส่อะไรนะหอมเจียวลงไปใช่ไหมคะคน
ใช่ค่ะอันนี้ทำเองค่ะ
แล้วก็หอมค่ะหอมมาก
ทำเองเลยค่ะอันนี้
อืม ขั้นตอนแรกนะคะ
เวลาทำ หอมเจียวนี่แบบทรมานมากเพราะกลิ่นมันจะฟุ้งทั้งบ้าน
ทรมานใช่ใช่ ต่อไปก็เป็นการลวกผักนะคะ นี่
อันนี้ตัวต้มยำเราจะใช้เป็นสองสูตรผสมกัน
ค่ะ
ก็คือสูตรหนึ่งโอเคที่เป็นสูตรสำเร็จแต่ว่าเราเลือกวัตถุดิบมาที่
เป็นอะไรคะน้ำพริก
น้ำพริกเผาค่ะของพันท้ายสูตรต้มยำเพราะว่ากลิ่นเขาจะมีกลิ่น
เผาอืม ค่ะ อือหือ
สมุนไพรกลิ่นตะไคร้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยออกมาชัดเจน
ค่ะ ก็ได้กลิ่นของสมุนไพรนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถามว่าวัตถุดิบโอเคอาจจะสูงกว่าเขาแต่ว่าเพื่อให้รสชาติที่มันออกมาแตกต่างจากคนอื่นเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือตัวพริกเผาที่เราทำเอง
ใส่ลงไป ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็จะสูตรเนี้ยจะมีน้ำมะขามเปียกด้วยเพราะว่าน้ำมะขามเปียกมันจะมีความเปรี้ยว
ค่ะ อืม
ซึ่งมีความเปรี้ยวที่แตกต่างจากมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อันนี้ทำเองนะคะ
ทำเองค่ะอันนี้ทำเอง ส่วนมะนาวร้านเราจะใช้เป็นมะนาวสด
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเป็นแห้งเดี๋ยวใช้เป็นบีบเพราะว่าบีบมันจะต่างกันกับเนื้อเพราะว่ามันจะได้เนื้อเวลากินแห้งมันจะอร่อยกว่า
ค่ะ อืม
ถั่วนี้ก็คั่วเองนะคะ
ค่ะ
คั่วเอง
ก็คือวัตถุดิบทุกอย่างคั่วเองหมดเลย
ใช่ทำเองหมดเลยใช่ค่ะอันนี้ไข่มะตูมเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังแล้วกันนะคะ
อันนี้เป็นไข่ ค่ะ
อันนี้ซี่โครงต้มเองอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไปเลือกเองตอนเช้าตลอดอะไรเงี้ย
นี่ก็คือเราออกไปซื้อวัตถุดิบอะไรเองหมดทุกอย่างใช่ไหมคะแต่ก็เลือกเป็นตลาดที่แบบอยู่ใกล้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนเลือกเอง ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เราเลือกเพราะว่าเราจะได้เจ้าไหนที่ว่าซี่โครงสวยนะมีเนื้อสวยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ลูกค้าแบบได้กินของดีเหมือนที่เรากินคือ่เราเลือกยังไงก็เลือกอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ ใช ค่ะ อันนี้ก็ใส่พวกปลาเส้นนะคะ
ปลาเส้น ค่ะ ปลาเส้นนะคะแล้วก็มีหมูสับหมูรวนอันนี้รวนเองอีก <laughs> ทุกอย่างทำเองจริงๆ
อ่ารวนเอง ค่ะใส่ลงไป
รสชาติไม่เปลี่ยนแน่มา กินเดือนหน้าหรือเดือนนี้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าของคนเดียวกันคนทำก็คนเดียวกัน
<laughs> เหมือนกันนะคะ คนเดียวกัน คงจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ
<laughs> ไม่เปลี่ยนค่ะ
เพราะเดี๋ยวอนาคตก็ต้องขยับขยายร้านอีก
อ๋อไม่ค่ะถ้าขยายนี่ขอเป็นขยายแบบกว้างขึ้นดีกว่า
นิดหน่อย ใช่
แล้วก็จะมีตับด้วยอะค่ะ
ตับนะคะ
อันนี้ต้องขอลวกนิดนึงอะค่ะ
อ๋อต้องลวกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆลวกแล้วบางส่วนแต่ว่าเพื่อก่อนกินเราจะลวกอีกนิดนึงอะค่ะ
อือฮึ อันนี้มีวิธีการยังไงคะเพราะว่าตับเนี่ยบางคนชอบแบบนิ่มๆเลย
ก็ด้วยความที่ว่าเราลวกเองอ่ะเราจะคุมได้อะคะ
อือฮึ
ว่าจะเอาสุกมากน้อยแค่ไหน
สูตรแบบไหน
ที่เหตุผลที่ว่าลวกบางส่วนก็เพราะว่าบางทีเราให้เด็กช่วยลวกให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยบางคนมือหนักเบาต่างกันบางคนอาจจะลวกไม่ทันสุกหรือบางคนก็สุกมากไปเอาสุกมากไปตับนี่ก็จะขมจะไม่อร่อยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ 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 อืม อืมใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วก็
เสร็จหรือยังเอ่ย
มีไข่ที่สำคัญเลย
ไข่ ที่บอกเมื่อกี้นะคะก็คือใช้ไข่เป็ด
ใช่ ไข่เป็ดใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวนะดูวิธีการตัดไข่หน่อยนึงค่ะ
คือได้นี้เราเปลี่ยนทุกวันนะคะ <laughs> เดี๋ยวบางคนนี่ว่าเฮ้ยใช้ทุกวันเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าคือเราเปลี่ยน
<laughs> คือสงสัย ทำไมต้องเดี๋ยวนะสงสัยทำไมต้องใช้วิธีการนี้อะคะ
เพราะว่าได้นี้คือมันจะตัดได้สวยสวยกว่ามีดเพราะว่าถ้าเกิดมีดเวลาตัดลงไปเนี่ยไอ้ไข่เนี่ยมันจะติดมีด
อ๋อ มันอาจจะติดมีดแล้วก็แตก
ใช่แล้วมันจะกลายเป็นเละแต่ถ้าเกิดอยากตัดไข่ให้สวยใช้ได้เลยค่ะ
เละนะคะ
ก็แค่เลื่อยเหมือนเราเลื่อยเนี่ยแค่นี้เอง
ใช้ได้เลยนี่ ได้รู้วิธีการตัดไข่อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับวันนี้ว้า
เนี่ยค่ะ อืมไข่มะตูมของแท้ค่ะ
ว มะตูมของแท้จริงๆน่าทานอ่ะ
ใช่เราจะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ แล้วก็มะนาว
มะนาว
มะนาวแท้ค่ะร้านเรา
นาวแท้ <laughs> อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เส้นเส้น ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็นี่คือ เมนูนะคะที่เรามาบุกถึงนะคะสถานที่ที่คุณจอยนะคะได้ใช้ทุกวันก็คือการทำก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ค่ะแบบว่าลงมือเองด้วยอะไรด้วยนะคะก็สำเร็จออกมาเรียบร้อยเนี่ยที่คุณเห็นก็จะเป็นเส้นบะหมี่แห้งต้มยำนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รู้ถึงวิธีการแล้วก็วัตถุดิบแต่ละอย่างนะคะก็แบบว่าทำเองแล้วก็มาจากธรรมชาติหมดเลยรวมไปถึงวิธีการตักไข่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เพิ่งรู้แล้วค่ะว่าตักไข่กับเส้นได้เนี่ยนะคะจะออกมาสวยงามขนาดนี้แล้วก็ ไข่เป็ดสวยงามมากเลยค่ะคุณจอยคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะแล้วก็อีกหลากหลายเมนูที่รอเราอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไป ดูคุณจอยนะคะได้ทำก๋วยเตี๋ยวให้เราได้ชมกันนะคะก็ถึงเวลาที่เรามานั่งคุยกันแล้วก็จะมาชิมกันนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยววันนี้ที่อยู่ตรงหน้าของนกเนี่ยนะคะก็จานนี้ค่ะเมื่อสักครู่ที่เราทำกันนะคะเป็นอะไรนะ
บะหมี่ต้มยำอะค่ะ
บะหมี่ต้มยำนะคะก็นี่มีไข่
ค่ะ
มะตูมนะคะก็เป็นไข่เป็ดนะคะแล้วก็ที่พูดมานะคะก็เป็นอะไร
ค่ะ ใช่ เส้นใหญ่น้ำใสอะค่ะ
เส้นใหญ่น้ำใสนะคะเอาเป็นว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวอะค่ะคุณจอยคะมีเมนูอะไรบ้างลองบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็หลักๆของเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นสูตรน้ำใสอะค่ะแล้วก็สูตรต้มยำที่ทางร้านคิดเองอะค่ะ
ค่ะ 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 ก็
ส่วนเส้นเราก็จะใช้เส้นสด
เส้นสดนะคะก็อย่างที่คุณจอยบอกเมื่อสักครู่นะคะว่า
ใช่ค่ะ
คัดเลือกวัตถุดิบก็จะเป็นของที่อยู่ในละแวกของร้านก็ไปอุดห่นุน
ใช
พ่อค้าแม่ค้านะคะที่เป็นชาวบ้านก็คือใช้วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติจริงๆค่ะแล้วอันนี้นะคะก็เป็นที่คุณจอยนะคะได้สาธิตให้ได้ดูเมื่อกี้นี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วที่นกจะต้องชิมดูนะคุณจอยว่าอร่อยไหมนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะต้อง
ใช่ บีบมะนาว
บีบมะนาวก่อนนะคะเพราะว่าเป็นมะนาวสดเลยนะคะจากที่ร้านค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะคุณก็สามารถที่จะบรรเลงไอ้เจ้ามะนาวตัวนี้ค่ะลงไปได้นะคะหอมมากค่ะ
ใช่ ถ้าบางคนชอบเปรี้ยวมากก็ขอเพิ่มได้ค่ะ
ก็ขอเพิ่มได้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามีน้ำพริกเผาด้วยนะคะแต่ว่ามันพิเศษก็ตรงที่มี2ตัวมีแบบไหนบ้างคะคุณจอย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำพริกเผามีของพันท้าย
ใช่ค่ะสูตรต้มยำ
แล้วก็น้ำพริกเผาที่ทำเองด้วยนะคะเป็นสูตรต้มยำ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ดูสีสันแล้วก็ น่าทานอยู่นะคะแต่ว่าขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเป็นคนที่ไม่ถนัด <laughs> ใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดเลยค่ะก็ขอเป็นช้อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดู ขอเป็นเส้นก็แล้วกันนะคะเพราะเห็นบอกว่าเป็นเส้นสดนะคะ
ค่ะ
เส้นสดนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยจะต้องรสชาติเป็นยังไงคะคุณจอยต้องนิ่มต้องแบบ
คือต้องนิ่มนิ่ม คือหลายๆเส้นที่ว่าบางร้านเขาใช้
อืม
เส้นที่ว่าเส้นแห้งมันค่อนข้างจะเหนียวกว่า
ใช่ค่ะ
แต่เส้นสดจะมีความสด ความนุ่มแตกต่างกันอะ
อืม ค่ะใช่แต่เนี้ยคือเป็นต้มยำจริงๆนะคะต้มยำคุณก็จะได้รสชาติของความเปรี้ยวความเผ็ดแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเติมรสชาติเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะปรุงได้ตามใจชอบของคุณเลยแต่ที่ขาดไม่ได้ที่ฉันจะไม่พลาดนะคะในเรื่องของการชิมก็คือตัวเด็ดเลยนะคะเมื่อสักค่รู่เห็นแล้วแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
น่าทานมากค่ะสำหรับไข่เป็ดยางมะตูมนะคะลองทานดูค่ะ
ใช่ เป็นไงคะ
นิ่ม เนื้อขาวก็แบบนิ่มนะคะไม่ร่วนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป่
ค่ะ ค่ะ ใช
นะคะส่วนไข่แดงก็ละลายในปากเลยทีเดียวค่ะสำหรับจานนี้นะคะจริงๆแล้วก็จะต้องทานคู่กับน้ำซุปด้วยนะคะคุณถึงจะได้อรรถรสในการทานนะแต่หากว่าดิฉันชิมหมดนี่ก็คงจะไม่ไหวค่ะเพราะว่ายังมีอีกเมนูนะคะเป็นพวกข้าวก็รอเราอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะคุณจอยค่ะพวกข้าวก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีให้เราได้ทานกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างคะสำหรับเด็ดๆของที่ร้านนะคะ
เด็ดๆของที่ร้านเลยใช่ไหมคะก็คืออย่างแรกนี่คือจะเป็นจานนี้อะค่ะเป็นผัดเครื่องขมิ้นนะคะอันนี้เครื่องนี้คือตำเอง
ค่ะ อืม ทำเองพิเศษยังไงคะ
ใช่ค่ะ พิเศษยังไงอะคะมันจะมีความหอมของกลิ่นตะไคร้กลิ่นขมิ้นเพราะว่าเป็นของสดที่เราตำเองใช่ค่ะ
อือหือ ค่ะ ก็สำหรับวัตถุดิบนี้เราไปซื้อจากตลาดหรือว่ามีผักสวนครัวอยู่ที่บ้าน
ซื้อจากตลาดนะคะแต่ว่าเราก็เลือกที่ว่า
ซื้อจากตลาด <laughs> แต่ก็เลือกที่
ที่ดีดีใช่ค่ะ
ดีๆสดๆใช่ไหมคะทีนี้ก็เป็นเมนูที่รู้สึกว่าน่าจะเผ็ดร้อนนะคะเดี๋ยวเราต้อง
อันนี้จะเผ็ดไม่มากจะให้เผ็ดระดับกลาง
ลอง ไม่มาก อืม ได้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมดูสำหรับจานนี้นะคะ ช้อนมา โอเค ข้าวจานเดียวนะคะสำหรับใครที่ทำงานออฟฟิศอยู่ใกล้ๆนะคะหรือว่าผ่านไปผ่านมานึกหิวขึ้นมาคุณก็แวะมาเลยที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีให้คุณได้ทานกันถ้าว่าใครไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวนะคะก็อาหารตามสั่งได้นะคะลองชิมดูค่ะ
ได้
อืม เครื่องแกงอร่อยอ่ะ มันถึง
เพราะมันตำเองไงคะตำเองแล้วเราใช้ของสดพอของสดพอเรากินเนี่ยกลิ่นมันจะฟุ้งจะหอม
อืม หอมมาก
ซึ่งมันจะต่างกับเครื่องแกงที่เราซื้อสำเร็จเพราะซื้อสำเร็จนี่คือเขาทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้กลิ่นมันจะค่อยๆจางลง
อืม เครื่องแกงนี่ขึ้นจมูกเลยนะคะแบบว่าอร่อยเผ็ดอืม
ใช่ กระเทียมตะไคร้เอยขมิ้นเอยพริกไทยนี่คือกลิ่นอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
อืมใช่กระเทียมตะไคร้ใช่ เรื่องความ ได้ความเป็นสมุนไพรแล้วก็พิเศษเลยสำหรับข้าวเมื่อกี้คุณจอยได้เล่าหลังรายการนะคะว่าเป็นยังไงคะสำหรับข้าวของที่นี่พิเศษยังไง
ค่ะ ค่ะ คือเราจะผสมข้าวกล้องด้วยอะค่ะเพราะว่าเพื่อสุขภาพคือบางคนถ้ากินข้าวกล้องเพียวๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบหรือกินไม่ได้เราก็เลยมีการผสมในข้าวสวยเนี่ยค่ะ
อืม กินไม่ได้ใช่ ค่ะ อืม อย่างนกเองก็ทานไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็นข้าวกล้องอย่างเดียวนะคะเราจะต้องมีการผสมแล้วก็ผสมไม่เยอะด้วย
ค่ะ ใช
นะคะก็จะมีแบบนิดนึงนะคะก็คำนึงถึงสุขภาพของลูกค้าที่มาทานที่นี่นะคะ
่ ใช่ เพราะว่ากินแล้วจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินข้าวกล้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็ยังมีรสชาติความเป็นข้าวสวยอยู่แล้วก็มันก็โอเคอยู่นะคะใช่โอเคมากๆค่ะ
ใช่ ลองไปทำที่บ้านดูนะคะ
ได้ค่ะแล้วจะไปลองทำดูแล้วก็อีกเมนูนึงค่ะนี่หน้าตาน่าทานมากเลยเป็นอะไรคะคุณจอย
กุ้งผัดขี้เมาอะค่ะ
กุ้งผัดขี้เมานะคะอันนี้ก็แหมมีพริกอะไรมา
ใช่ค่ะ
มันก็ดูท่าจะเผ็ดร้อนใช่ไหมคะสำหรับจานนี้คะ
ก็เป็นพริกไทยอ่อนนะคะก็อาจจะมีความเผ็ดระดับกลางคือความเผ็ดเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าระบุได้ค่ะบางคนชอบกินเผ็ดมาก
พริกไทยอ่อนใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็เพิ่มความเผ็ดให้ได้อะค่ะ
เพิ่มความเผ็ดให้ได้แต่คือเวลาคุณมาที่ร้านเนี่ยนะคะคุณบอกได้เลยว่า
ใช่ ค่ะ
คุณชอบรสชาติแบบไหน
ค่ะ
เผ็ดน้อยเผ็ดปานก่ลางนะคะ
ใช ค่ะ
ก็ลองดูค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะว่าอร่อยสักแค่ไหน
ส่วนกุ้งเราก็ใช้กุ้งสดอะค่ะ คือบางร้านนี่อาจจะเป็นกุ้งแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ร่นระยะเวลาในการเตรียมของแล้วก็คุม ราคาอะไรอย่างเงี้ยหรือค่าคอสแต่ของเรานี่พยายามใช้กุ้งสดเพราะว่าความสดยังไงมันก็หอมอร่อยกว่าของแห้งของแช่แข็ง
ใช่ค่ะ ใช่กุ้งสดนะคะดูค่ะว่าอร่อยสักแค่ไหน อืม อร่อยค่ะ สดมากหนึบๆด้วยนะคะมันไม่ร่วนจนเกินไปถ้าหากว่ากุ้งที่
ใช่
มันไว้นานแล้วเนี่ยพอทานปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะรู้เลยว่ามันจะนิ่มบอกไม่ถูกอ่ะอืม
คือแม้แต่กุ้งอะเป็นคนเลือกเองนะคะคือวัตถุดิบในร้านทุกอย่างเนี่ยเป็นคนเลือกเอง
อืม เอาเป็นว่าทำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคุณจอย
ใช่ ไม่ใช่โลภนะคะแต่ว่า
ไม่ใช่โลกอืม
เราคัดสรรสิ่งดีๆให้กับทางลูกค้าคือเจ้าของร้านกินยังไงลูกค้าก็ได้อย่างนั้น
แต่ดูแล้วว่าคุณจอยเนี่ยนะคะเขาแบบ มีความคิดที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำทุกขั้นตอนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นข้าวอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือเมนูต่างๆนะที่เราได้มาชิมกันนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวถามก่อนเลยนะคะในเมื่อเรามาถึงที่ร้านแล้วเนี่ยก็พลาดไม่ได้ที่เราจะถามถึงความเป็นมา
ค่ะ
ในการ ตั้งร้านขึ้นมามีร้านนี้ขึ้นมาร้านเข้าท่าขึ้นมามีความเป็นมายังไงคุณจอยลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือด้วยความที่ว่าเริ่มแรก เริ่มคุณแม่อยู่คนเดียวแล้วเราเป็นคนชอบทำอาหารเราอยากที่จะแบบเปิดร้านอาหารแล้วก็อยู่ใกล้ชิดท่านด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาบ้านของตัวเองนี่แหละมาเปิดร้านซึ่งเป็นร้านเล็กๆที่เราสามารถควบคุมการผลิตได้ทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึ อะฮะ
แล้วยังได้ดูแลท่านด้วยใช่
ได้ดูแลคุณแม่ด้วยก็เหมือนว่าเรามาเปิดที่บ้านเองนะคะแล้วก็ได้มาดูแลคุณแม่ด้วยก็เหมือนกับเป็นธุรกิจในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลคนเดียวเลยนะคะสำหรับร้านเข้าท่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าร้านเข้าท่าคะ
ค่ะ ประเด็นมีสองความหมายอะค่ะด้วยความที่ว่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าท่าเรือ
อือฮึ ท่าเรือใช่
ความหมายแรกก็คือว่าเข้าท่าท่าอะไร
ท่าอะไรท่าเรืออ๋อเมื่อกี้ก็ได้บอกเพื่อนนะคะว่าฉันจะไปถ่ายรายการอร่อยสุดขั้วที่ร้านเข้าท่าคือเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยอาจจะเป็นแบบร้านอาหารเลียบฝั่งอะไรประมาณเนี้ยเข้าท่าโอ้ยไม่ใช่มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ยแหละมาแล้วแล้วก็ได้รู้กันแล้วว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านเข้าท่าความเป็นมาก็ตั้งอยู่ที่ท่าเรือนั่นเองนะคะอืม
ท่าเรือ ค่ะ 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 แล้วอย่างที่สองความหมายอย่างที่สองก็คือว่าคำว่าเข้าท่าเอ้ยพอกินแล้วเข้าไปโอ๊ยอร่อยนะรสชาติใช้ได้เลยนะอะไรเงี้ย
เข้าท่านะ เออ <laughs> ใช่ เข้าท่าเลยก็เหมือนภาษาใต้เราเข้าท่ามากนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะก็แบบจริงๆค่ะถ้าหากว่ามาแล้วเนี่ยนะคะคุณทานแล้วคุณติดใจแน่นอนนะคะแล้วก็เปิดมานานหรือยังคะคุณจอย
ค่ะ เพิ่งเปิดได้2 เดือนเองอะ
2 เดือนเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แหม นั่นสินะคะแต่ว่าก็ที่คนแนะนำเรามาเขาก็มาทานแล้วเราก็เลยแบบเออตามมานะคะว่ามาทานร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าท่านะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะวันนี้มาถึงก็ได้รู้เลยนะคะว่ามีเมนูหลากหลายทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวให้เราได้ทานกันนะคะก็อย่างที่บอกค่ะเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณจอยคะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญเราก็คัดเลือกสิ่งดีๆนะคะที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานกันค่ะในการเปิดร้านมา2
ค่ะ
เดือนคุณจอยเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อืมเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเอาง่ายๆอย่างแรกคือคุณแม่ด้วยความที่เราไม่เคยเปิดร้านเองไม่เคยทำธุรกิจ
อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย <laughs> เออ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ขาดความมั่นใจเราในตรงจุดนี้
อืม
แล้วอย่างที่สองก็คือพอเปิดร้านแล้วคือด้วยความละแวกนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวหลายๆร้าน
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกใหม่ซึ่งบางทีลูกค้าคือเคยกินร้านไหนเขาก็อาจจะใช่ก็ไปร้านนั้น
ก็ไปร้านนั้น
เราก็จะเจอปัญหาตรงนั้นบ้างอะไรใช่ค่ะ
ปัญหาตรงนั้นบ้าง ค่ะก็ลองเปิดใจ
ใช
เปิด่รับร้านใหม่ๆดูนะคะบางทีเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
เพิ่มอรรถรสในการทานอาหารของคุณนะคะจะไม่จำเจอีกต่อไปก็แลกเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนมาทานแบบเมนูใหม่ๆกันบ้างร้านใหม่ๆกันบ้างแล้วคุณก็จะรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตของคุณเนี่ยก็จะได้แบบรสชาติอาหารที่ แตกต่างออกไปนะคะก็มาได้เลยสำหรับร้านเข้าท่าค่ะ
ค่ะ
แล้วอนาคตล่ะคุณจอยคิดจะขยับขยายร้านหรือว่ามีความคิดที่จะเพิ่มเติมอะไรบ้างคะสำหรับที่ร้าน
อืม ก็คือตัวเมนูอ่ะเราจะพยายามทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อตอบรับลูกค้าที่เขาชอบข้าวหรือต่อไปอาจจะมีเมนูพวกสปาเกตตี้อะไรขึ้นมาแล้วก็พอดีตอนนี้ได้เซตวันหยุดนะคะเป็นกลางเดือนก็คือวันที่15
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
16แล้วก็ปลายเดือนกับต้นเดือน
อืม ค่ะ
ที่ว่าเซตอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะเราได้หยุด4 วันพนักงานได้หยุด4
อืม
วันแล้วก็พอต้นเดือนก็ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่เรียนทางด้านอาหารฝรั่งเศสมา
ค่ะ อืม
ที่เลอกอร์ดองเบอร์เราก็อยากทำตรงนั้นไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลยนะคะก็เลยกะว่าจะเอาต้นเดือนที่เป็นวันหยุดมาทำตัวอาหารฝรั่งเศสแล้วก็รับเป็น
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
booking
อืม
สำหรับลูกค้าที่อยากกินอาหารฝรั่งเศสแต่ไม่ต้องไปติดกับโรงแรม5ดาวแต่คุณได้รสชาติและวัตถุดิบที่ใกล้เคียงโดยที่ไม่ต้องแพงจ่ายแพงมาก
อืม อืม ค่ะก็จะถามอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหลังกล้องเนี่ยนะคะเราก็ได้คุยกันว่าคุณจอยเนี่ยนะคะจบในเรื่องของการเรียนทำอาหารมา
ค่ะ
ก็แน่นอนว่าต้องใช้ความรู้ตรงนั้นเนี่ยนะคะมาพัฒนาในเรื่องของ ร้านของเรานะคะก็จะขยับขยายนะคะอาจจะมีเมนูใหม่ๆนะคะขยายร้านเพิ่มขึ้นมาเพื่อจะให้เราได้ลิ้มลองความอร่อยกับเมนูที่หลากหลายค่ะเอาเป็นว่าค่ะสถานที่ตั้งของที่ร้านนะคะคุณจอย
ค่ะ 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 ก็ถ้าขับรถมาจากทางขาออกนะคะขาออกนอกเมืองก่อนถึงอนุสาวรีย์ค่ะทางซ้ายมือ
ค่ะ อือฮึ
ห่างก่อนถึงอนุสาวรีย์ประมาณสัก50 เมตร
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเจอร้านเข้าท่านะคะก็สังเกตว่าอยู่ตรงข้ามศาล
ใช่ค่ะ อยู่ตรงข้ามซอยใช่ศาลหลักเมือง
ซอยศาลหลักเมืองนะคะก็มากันได้สำหรับร้านเข้าท่าค่ะแต่นอกจากคุณมาทานอาหารคาวแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวแล้วข้าวแล้วนะคะที่นี่ค่ะเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
นี่เลยนะคะเป็นบราวนี่นะคะเป็นยังไงสำหรับบราวนี่ตัวนี้พิเศษอย่างไรคุณจอยทราบมาว่าทำเองด้วย
ทำเองด้วยค่ะ
ทำเองด้วยเหรอคะเป็นยังไงบ้างความเป็นมา
ใช่ค่ะ ความเป็นมาคือด้วยความที่ว่า
ที่ทำแล้วนี่ขึ้นมา
ลูกค้ามาทานแล้วเอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวแล้วก็อยากมีของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ของหวานของหวานทานเล่นนะคะ
เราก็เลยทำตัวบราวนี่นี้ขึ้นมาเพื่อตอบรับลูกค้าในกลุ่มนี้แล้วตัวบราวนี่เองเราก็เลือกวัตถุดิบ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ที่คุณภาพ
ใช่
รับรองว่าชิมแล้วคือคุ้มเกินราคาเพราะว่าชิ้นหนึ่งแค่35 บาท
ชิมแล้ว คุ้มเกินราคา <laughs> โอ้โหก็ไม่แพงนะคะทำเองด้วยเดี๋ยวถามก่อนเอาเวลาไหนล่ะคะเนี่ย
ไม่แพงค่ะทำเองด้วยค่ะ เวลา
วัตถุดิบก็ไปซื้อเองบราวนี่ยังมาทำเองด้วยค่ะคุณจอย
คือทำตอนไหนอะคะคือทำตอนที่เคลียร์ร้าน
นะคะ
แล้วก็ทำตอนนั้นแหละกว่าจะได้นอนบางทีก็แทบอยากจะสลบในครัวเหมือนกัน
อ่าฮะ ก็ เออฮะนะคะนี่ก็เป็นทีเด็ดของที่ร้านอีกหนึ่งร้านแล้วก็ทราบมาว่ามีการออเดอร์ได้ด้วยใช่ไหมคะว่ายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าชิมแล้วชอบคือสามารถสั่งล่วงหน้าไว้ได้เพราะว่าตัวบราวนี่เนี่ยนอกจากทางร้านเราจะมีประจำร้านแล้วเรายังทำส่งที่ชาพยอมสาขาเชิงทะเลด้วย
ค่ะ ค่ะ เชิงทะเลด้วยนะคะ
ซึ่งส่งแค่สาขาเดียว
ค่ะถ้าว่าใครอยากจะทานนะคะแต่หากว่าเอ้ยต้องขับรถมาถึงที่นี่แวะไป่เลยชาพยอมที่เชิงทะเล
ใช ก็ไป ไหนๆก็แวะซื้อชาแล้วก็บราวนี่คู่
ใช่ก็บราวนี่สักหน่อยนะคะแต่ว่าขึ้นชื่อแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องลองชิมสักหน่อยค่ะคุณจอยว่าอร่อยสักแค่ไหนอะสำหรับบราวนี่
เราใช้เนยสดอะค่ะ
อืม อืม นิ่มมาก นี่
คุ้มเกินราคา
คุ้มกันราคาจริงๆก็คือแบบอร่อยนะคะว่าแวะชาพยอมเนี่ยต้อง หิ้วติดไม้ติดมือ
บางคนก็ถามว่าทำไมขายถูกจังด้วยความที่
ไปทาน อืม
เราอยากให้ลูกค้าได้ชิมของดีและไม่แพงเกินไป
ค่ะ ค่ะแล้วถ้ามีออเดอร์นอกล่ะคะคุณจอยรับทำไหม
รับรับรับ
รับทำเหรอคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมดีกว่ารวบเดียวกันเลยนะคะเพราะว่าเผื่อใครดูรายการแล้วมาที่ร้านไม่ถูกยังไงหรือว่าจะสั่งบราวนี่ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะคุณจอย
ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ0815972226ค่ะ
ค่ะก็ตามเบอร์นี้เลยนะคะติดต่อมาได้ค่ะกับคุณจอยถ้าจะสั่งบราวนี่หรือว่าจะสอบถามเมนูล่วงหน้า
ได้
ก็นะคะโทรมาหาคุณจอยได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าท่านะคะก็สังสรรค์กันไปนะคะสำหรับเมนูหลากหลายนะคะทั้งก๋วยเตี๋ยวและก็ข้าวค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณจอยก่อนเลยนะคะวันนี้ที่ให้รายการอร่อยสุดขั้วของเรานะคะได้มาลิ้มลองความอร่อยกันถึงที่ค่ะอร่อยเด็ดจริงๆต้องมาทานกันนะคะคุณคะแล้วก็มันเข้าท่าจริงๆค่ะนะคะเอาเป็นว่ารายการอร่อยสุดขั้วของเรานะคะเทปนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะสำหรับเทปหน้าจะพาคุณไปลิ้มลองความอร่อยที่ร้านไหนต้องติดตามกันที่ช่อง 2 DC CABLETV นะคะวันนี้ฉันและคุณจอยเราต้องลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ